สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้โครงการตามรอยพระราชา ตอนทิพยสืบสานรักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชา ครั้งที่ ยี่สิบ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิจิตรที่ศูนย์ชัยพัฒนาการเกษตรสิรินธรแห่งนี้นะคะ เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจที่ท่านได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงของเป็ดนะคะ เป็ดไข่นะคะ ที่วันนี้เราได้ทำสองเรื่องดีๆในวันพระก็คือ หนึ่ง มอบเป็ดไข่ ห้าร้อย ตัวให้กับชาวบ้าน สองร้อย ครัวเรือนนะคะ รวมทั้งปล่อยปลานิลจิตรลดาจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือการมาครั้งนี้เรานำคณะครูอาจารย์จากทั่วประเทศมาถึงวันนี้มา สองพัน กว่าคนแล้วนะคะ มาเรียนรู้นวัตกรรมศาสตร์พระราชาให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์นี้ ทุกอย่างของท่านอยู่ใน สิบเจ็ด เป้าหมายยั่งยืนของ ยู เอ็น เอส ดี จี มหัศจรรย์มากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่พ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราเนี่ยทรงคิดมา เจ็ดสิบ ปี ไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะคะ ทรงคิดและทรงทำและมีผลเชิงประจักษ์ว่าทำแล้วสำเร็จด้วย เป้าหมายของสหประชาชาติเนี่ยต้องเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งวันนี้นาทีนี้พวกเราในฐานะกลุ่มหนึ่งของเมืองไทยมีโอกาสกลุ่มหนึ่งของประชาชนชาวไทยนะคะนำโดยศูนย์คุณธรรมนะคะ มีศูนย์คุณธรรม แล้วก็มีมูลนิธิประเทศไทยใสสะอาดนะคะ แล้วก็มีนายกสมาคมศิษย์เก่า เอ เอฟ เอส นะคะ ซึ่งเป็นคนคิดบอร์ดเกมอัจฉริยะในการถอดรหัสพระอัจฉริยภาพของในหลวงออกมา ซึ่งทำให้เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว แล้วสามารถนำแก่นเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะเรื่องราวที่ท่านทรงคิดไว้ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยสามารถที่จะมาถ่ายทอดกันได้โดยใช้เครื่องมือ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ให้เรื่องของพระองค์ท่านเนี่ยไปสู่เยาวชน ไปสู่ประชาชน ให้ประเทศเราทำไมคะ หนึ่ง ต้องร่มเย็นเป็นสุขค่ะ และสอง ต้องพัฒนาก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ขอบพระคุณค่ะ